สูสีกินกันไม่ลงเปิด 5 นางเอกแถวหน้าเข้าชิงรางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีแล้วและในแต่ละปีนั้นจะมีการประกาศรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและแน่นอนว่ารางวัลที่หลายคนตั้งตารอคอยนั้นคงจะหนีไม่พ้นรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงและในปีนี้มีนางเอกหลายๆคนฝากฝีไม้ลายมือการแสดงให้ได้รับชมกันมากมายตั้งแต่ช่วงต้นปี 2565 และวันนี้เราจะพามาส่อง 5 นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยที่แฟนๆเทใจให้แบบไม่ค้านสายตาจะมีใครบ้างมาชมกันค่ะมิ้นท์ ชาลิดาแน่นอนว่าในปีนี้ละครเรื่องซ่านเสน่หากระแสมาแรงสุดๆและต่างเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากนอกจากบทละครที่ปรับให้มีความทันสมัยแล้วมิ้นท์นางเอกของเรื่องยังพลิกบทบาทการแสดงของเธอจนบรรดาแฟนคลับเป็นต้องยกนิ้วให้เลยค่ะจอย ศิริลักษณ์กลับมาคืนจอผลงานละครให้แฟนคลับได้รับชมกันในรอบหลายปีและละครเรื่องล่าสุดที่ตราตรึงใจของใครหลายๆคนคงจะหนีไม่พ้นละครเรื่องบ่วงใบบุญทางช่อง 8 ส่งผลให้จอยมีชื่อติดนักแสดงนำหญิงในปีนี้ค่ะมารี เบิร์นเนอร์กับผลงานการแสดงเรื่องผิดรักรอยอดีตกลายเป็นผลงานที่ประทับใจแฟนละครสุดๆค่ะญาญ่า อุรัสยากับละครคือเธอเป็นผลงานละครของช่อง 3 ที่มาแรงที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้เพราะเรตติ้งดูสดทางออนไลน์นั้นพุ่งทะลุติดเพดานและไม่แปลกใจเลยที่ญาญ่าจะมีชื่อติดนักแสดงนำหญิงในปีนี้นุ่น วรนุชกับละครเข็มซ่อนปลายทางช่อง 7 HD เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้บอกเลยว่าละครเรื่องนี้จัดเต็มความดราม่าแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นแทงลูกช้ำรักบอกเลยว่านุ่นเองก็ตีบทแตกกระจุยเลยค่ะ